หนึ่งวิธีที่ดับทุกข์แล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ที่ครูซันไรส์ใช้เป็นประจำเลยนะคะ ทุกครั้งที่เรามีความทุกข์เนี่ยสังเกตไหมว่าเราจะชอบคิดอยู่อย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา วิธีการที่ครูชอบใช้ทำนะ คือการเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศในที่นี้คือสมมุติว่าเราอยู่ในห้องบ้านเรา แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำงานจนเรารู้สึกโอ้โหมันเหนื่อยมากมันท้อมาก แล้วเราก็ยังอยู่ในที่เดิมซ้ำๆๆๆๆสังเกตไหมว่าพลังเราจะเริ่มหายไปเรื่อยแล้วเราก็เริ่มมีความเครียดทั้งๆที่เอ๊ะเหมือนฉันจะไม่เครียดแต่มันก็เครียดอยู่ดีอะดังนั้นวิธีการที่คุณกำลังทุกข์อยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะสถานที่ที่คุณอยู่มันอาจจะเป็นแบบภาพจำหรือความชินชาของคุณภาษากายของคุณมันจดจำแบบนั้น มันไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น มันไม่ได้รู้สึกว่ามันมีแรงบันดาลใจ ดังนั้นคุณเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงแทนที่จะนั่งอยู่ในห้องอาจจะเอ๊ะมาตั้งโต๊ะทำงานอยู่ตรงหน้าสวนไหมตอนเย็นหรือใดๆ หรือออกไปเดินเล่นสูดอากาศแป๊บหนึ่งนะคะ หรือไปเล่นกับน้องหมาน้องแมว แบบนี้จะช่วยให้คุณคลายทุกข์ได้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าพลังของการโฟกัสที่คุณกำลังเครียดอยู่ มันจะถูกผ่อนคลาย เพราะว่าคุณเลือกที่จะปรับพลังงานของคุณ คุณเลือกที่จะเปลี่ยน flow ให้ flow ของคุณไปอยู่ในที่ที่มันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น นี่เป็นวิธีที่ครูใช้เยอะมากนะคะ แล้วก็บ่อยมากๆเลยทุกครั้งที่สมมติครูทะเลาะกับแฟนที่ต่าง ถ้าเกิดครูยังอยู่ห้องเดิมกันอยู่เลยนะ บางทีเช้งกันเลยนะ หรือบางทีเอ๊ะลูกพูดไม่เข้าหูหรือพ่อแม่ไม่เข้าใจเรา หรือเรามีปัญหากับใครบางคน แล้วเรายังอยู่ตรงนั้นอยู่เนี่ย บางครั้งมันทำให้มันยิ่งรุนแรงขึ้นใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราแค่เปลี่ยนบรรยากาศไม่ได้หนีไปนะ อาจจะเปลี่ยนแบบ เออไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงไปล้างหน้าล้างตาหน่อยนึงไปทานอาหารไหมหรือว่าคือเปลี่ยนบรรยากาศให้กับตัวเรา แล้วก็เปลี่ยนโฟกัสแทนที่จะหืมหืมหืมให้มันขึ้นอะไฟของความรุนแรงไฟของความโกรธไฟของความทุกข์ไฟของความเกลียดไฟของความไม่เข้าใจ ไฟของแบบเฮ้ยฉันอยากจะชนะ มันเผาผลาญคุณและคนที่คุณรักเสมอคนที่อยู่รอบข้างคุณด้วย ดังนั้นเนี่ยวันนี้แก้ทุกข์ให้ตัวคุณหนึ่งคน แต่มันสามารถทำให้หลายหลายคนหลุดพ้นจากความทุกข์ไปกับคุณได้นะคะครูซันไรส์สร้างคลิปดีๆมีประโยชน์ไว้เพียบเลย ถ้าเกิดคุณอยากเรียนคอร์สฟรีสามารถขอได้ที่แอดครูซันไรส์ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ คุณอยากแชร์ให้คนที่เขามีความทุกข์ได้หลุดพ้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย